ประสบการณ์ผมมีไม่ต่ำกว่า 50 ปีแล้ว การดูฮวงจุ้ยฉะนั้น เห็นบ้านทาสีดำ ผิดหลักของฮวงจุ้ยไหม ผิดครับ เพราะสีดำเราจะคิดว่าสี เป็นไว้ทุกข์ไม่ใช่ สีดำนั้นคือพลังอิม จะทำได้เฉพาะศาสตร์ลึกลับศาสตร์แห่งความมืด ถ้าเป็นสีดำความหมายของผมคือดำทั้งบ้าน ดำทั้งบ้านมันต้องทำลับลับล่อล่อถูกไหมครับ พวกดำนะครับแม้กระทั่ง คนที่ทำอาชีพตอนกลางคืน ยังไม่ดำหมดเลยนะครับยังต้องตัดขาวตัดแดงตัดอะไรมาอีกเพราะฉะนั้นสีดำทำให้ความมืดเข้ามากุ้มลม ความมืดนั้นมาจากอะไรครับโจรอยู่ในความมืด ผีก็อยู่ในความมืด